วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสุรพัฒน์สองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนหนึ่งคนพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวนสามคนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบสี่ คนประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรสำนักวิชาเทคโนโลยีสังคมสำนักวิชาแพทยศาสตร์สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์และสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัลดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบสี่ มหาบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบห้า และบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือนซึ่งเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยได้แก่มหาบัณฑิตรุ่นที่ เก้า และบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบสาม ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆเข้ารับพระราชทานเข็มทองคำจำนวน สิบเจ็ด คนมีผู้ได้รับรางวัลสีปีบทองซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่นเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวนหนึ่งคน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง หลักสูตรโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมปรารถนาที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานเพื่อสร้างความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติการจะทำให้ได้ดังกล่าวแต่ละคนจะต้องปฏิบัติกิจการงานโดยอาศัยความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำทั้งความรู้ในสาขาวิชาเฉพาะที่บัณฑิตเล่าเรียนมาซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการปฏิบัติงานและความรู้ในสาขาวิชาอื่นๆรวมทั้งความรู้รอบตัวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกื้อหนุนให้บุคคลที่มีความคิดที่กว้างขวางและทันสมัยสามารถพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้าเท่าทันกับวิทยาการและความเปลี่ยนแปลงของโลกได้จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอพร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการและข่าวสารข้อมูลต่างๆและพิจารณาเลือกสรรข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการปฏิบัติงานถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะปฏิบัติงานในหน้าที่ได้สำเร็จผลและสามารถร่วมมือกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและประเทศชาติอันจะส่งผลให้บ้านเมืองมีความผาสุกร่มเย็นและมั่นคงยั่งยืนตลอดไป